ที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ที่นั่นนะคะส่งเสริมให้มีการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์กว่า ห้าพัน ไร่ค่ะ
ค่ะ
ทางนี้นะคะก็เพื่อผลักดันผลผลิตสู่ตลาดอาเซียน โดยถือว่าเป็นยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดนะคะ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้กับผู้บริโภค ติดตามเรื่องนี้ได้จากคุณชนกพรโพธิสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามค่ะ
พื้นที่นากว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่ที่บ้านหนองหินหมู่ที่ สี่ ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม เป็นส่วนหนึ่งของการรวมกลุ่มเกษตรกรในพื้นที่จำนวนเจ็ดราย ที่ได้ผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมี ลดต้นทุนการผลิต สร้างความปลอดภัยแก่ผู้บริโภค นางจิราพรอินทสร้อย เกษตรกรซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกที่ได้รวมกลุ่มผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ บ้านหนองหิน ตำบลโคกก่อ อำเภอเมืองมหาสารคามเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้เคยทำนาแบบใช้สารเคมี แต่ก็ต้องใช้ต้นทุนสูง เพราะปุ๋ยเคมีมีราคาแพง จึงได้ทดลองหันมาปลูกข้าวอินทรีย์ โดยมีสำนักงานเกษตรจังหวัดมหาสารคามและภาคเอกชนมาให้การสนับสนุน ซึ่งได้ผลค่อนข้างดี แม้จะไม่มากนัก เพราะปีนี้ฝนมาน้อย แต่ก็ได้ผลผลิตในระดับหนึ่ง
ก่อนก่อนก็เคยทำเกษตรไอ ใช้ใช้ปุ๋ยเคมีนะคะ มันก็มีผลผลิต อยู่เหมือนกันแต่ต้นทุนมันก็สูง แต่ปีนี้ผลผลิตลดลงนิดหน่อยค่ะ มันมีอุปสรรคเกี่ยวกับน้ำฝนนะคะ น้ำฝนมันเกือบจะไม่มาแล้วปีนี้ค่ะ เผอิญก็โชคดีนะคะ ยังฝนยังอำนวยครั้งสุดท้าย พอมันจะเอาเม็ดมันก็มีฝนลงมาค่ะ ก็พอได้อยู่ค่ะ
การส่งเสริมให้เกษตรกรได้ปลูกข้าวเกษตรอินทรีย์เป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดมหาสารคาม ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยได้ส่งเสริมการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ทั่วทั้งจังหวัดประมาณ ห้าพัน ไร่ ซึ่งในเรื่องนี้นายชยาวุฒิจันทรผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามบอกว่าการปลูกข้าวอินทรีย์จะมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าการปลูกข้าวทั่วไป เนื่องจากลดต้นทุนรายจ่ายเรื่องสารเคมีและปุ๋ยลงมาก
ทางจังหวัดมหาสารคามเรามีงบประมาณยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัด ที่มอบให้สำนักงานเกษตรจังหวัดดำเนินการเรื่องส่งเสริมการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์นะครับซึ่งในปีนี้ก็ มีโครงการที่จะจัดสรรงบประมาณมาลงในพื้นที่สำหรับทำข้าวอินทรีย์เนี่ย ห้าพัน ไร่แล้วก็ที่สำคัญต้นทุนการผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์หรือข้าวอินทรีย์เนี่ยต่ำกว่าการปลูกข้าวปกติ เพราะว่าสามารถลดต้นทุนรายจ่ายในเรื่องของสารเคมีแล้วก็ปุ๋ยนะครับมาใช้ปุ๋ยธรรมชาติปุ๋ยอินทรีย์ต่างๆก็จะมีต้นทุนการผลิตที่ถูกกว่า
โดยจังหวัดมหาสารคามได้ส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์มาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า พร้อมจัดหาตลาด นำผู้ซื้อมาพบผู้ผลิตโดยตรง เป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่าย ขยายตลาดข้าวอินทรีย์ของจังหวัดมหาสารคาม ให้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย พร้อมผลักดันเพื่อแข่งขันในตลาดอาเซียน
ผู้ประกอบการในกรุงเทพเนี่ยมารับซื้อถึงที่นาเลยนะฮะแล้วมีการติดตามดูแลตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอนนะครับแล้วก็การันตีไว้ที่ สองหมื่น บาทต่อตัน นะครับในขณะที่ณเวลานี้เนี่ยนะฮะข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่ซื้อขายกันอยู่ในท้องตลาดณวันนี้ณเวลานี้เนี่ยนะฮะราคาเฉลี่ยก็ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อตันขึ้นอยู่กับความชื้นนะครับ
เมื่อเกษตรกรสามารถสร้างผลผลิตที่ปลอดภัยต่อผู้บริโภค ส่งผลให้เกิดความภาคภูมิใจจนนำไปสู่แนวคิดที่จะทำการเกษตรแบบอินทรีย์ที่ลดสารพิษตกค้างในผลผลิตทางการเกษตรอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่งผลดีกับผู้ผลิตและผู้บริโภคให้สามารถบริโภคอาหารที่ปลอดภัยปราศจากสารเคมี
ค่ะ ตอนนี้ยังค่ะ มีสมาชิกอยู่เจ็ดคนค่ะ มีเนื้อที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดไร่ค่ะ ที่ที่ทำอยู่ค่ะ จะทำต่อไปค่ะ เพราะว่ามันปลอดภัยทั้งผู้ผู้ผู้กินและผู้บริโภคและก็ตัวเราเองค่ะ
การผลิตอาหารปลอดภัยอย่างการส่งเสริมการปลูกข้าวอินทรีย์ที่ลดการใช้สารเคมีเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การพัฒนาจังหวัดมหาสารคามที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของจังหวัดมหาสารคามที่ว่า จังหวัดมหาสารคามจะเป็นฐานการผลิตและแปรรูปผลผลิตด้านการเกษตรเพื่อสร้างความมั่นคงให้แก่อุตสาหกรรมอาหารและพลังงานทดแทนของประเทศประชาชนอยู่ดีมีสุขในสังคมคุณภาพ สิงหาโพธิแท่นถ่ายภาพชนกพรโพธิสารสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามรายงานจากแปลงนาข้าวหอมมะลิอินทรีย์บ้านหนองหินตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม